วัสดีค่ะ ตามต่อกันนะคะ ที่มือพี่กุ้งมีเลือดนิดหน่อยนะลูกนะ เพราะว่ากดอักเสบฝั่งนู้นไปนะลูกนะ นิดนึงนะลูก เงยหน้าพี่นิดนึงลูกขอบคุณค่ะ เงยหน้านะลูก นิดนึงนะลูกนะ โทษทีลูก นิดนึงลูก ลูกไหวอยู่ไหม เงยหน้าพี่นิดนึง นะลูกนะ ผิวแบบนี้จะเจ็บมากนิดหนึ่งนะลูกนะ เพราะผิวน้องมาอม คือลูกค้านะคะ พี่กุ้งขออนุญาตแนะนำนิดนึง พอดีเวลาก่อนที่มาทำการกดสิว ลูกค้าจะบอกว่าหนูไม่มีรอยค่ะพี่นะคะ แต่ว่าทำไมหลังกดไปถึงทิ้งรอยนะคะ ถ้าหนูมาด้วยผิวแบบนี้ลูกที่เป็นอมม่วงนะลูกนะ หลังจากการกดสิวกลับไปนะคะ อาจทิ้งรอยนะคะ การทิ้งรอยไม่ได้เกิดจากว่าเราเป็นคนกดสิว แต่เกิดจากพื้นผิวนะคะ พื้นผิวของเราที่เป็นพื้นผิวที่อมม่วงอยู่แล้วลูกอมม่วงอมชมพูนะคะ ผิวเหล่านี้เวลาแห้งนะคะ เวลายุบหรือเวลาที่สิวหายไป เจ็บนิดนึงนะลูกนะ ผิวเหล่านี้จะกลายเป็นช้ำนะคะ แล้วก็ทิ้งรอยดำได้ เรามีวิธีการนะคะ ป้องกันให้ผิวนะคะ ให้ผิวที่นะคะ เป็นแบบเนี้ย ไม่ให้ทิ้งแผลเป็น และก็ไม่เป็นรอยดำใช้อะไรคะพี่กุ้ง สำคัญเลยก็คือพอกมาร์คสาหร่ายนะลูกนะ แล้วก็ใช้ตัวยางลบของเรา ตัวยางลบของเรานะคะ ตัวยางลบของเราจะช่วยในเรื่องของนะคะ ป้องกันผิวนะคะ ผิวตรงเนี้ยค่ะ ที่ลูกค้าเป็นนะคะ ไม่ให้ทิ้งแผลเป็นนะคะ แล้วก็ไม่เป็นรอยดำจากสิว ทาฉ่ำๆเช้าเย็นเลยนะลูก หลังจากการพอกมาร์กนะคะ มันช่วยป้องกันได้อย่างดีมากๆเลยนะคะ ถ้าหากผิวแห้งลอกนะคะ คนเป็นสิวเม้มปากนิดนึงลูก คนเป็นสิวในลูกผิวจะเป็นแห้งๆลอกๆนะคะ อาจจะเป็นการใช้ครีมกลุ่มสิวหรือผิวค่อนข้างแห้ง เราก็จะใช้เป็นอะโลเวล่า <laughs> นี่แหละเหตุผลไม่ค่อยกดอักเสบนะลูกนะ เราก็จะใช้อะโลเวล่า แต่ไม่ใช่ว่าพี่กุ้งไม่กดให้ลูกค้านะลูก แค่ไม่ได้ทำในคลิปเฉยๆ เราก็จะใช้อะโลเวล่านะคะ ลดการแห้งลอกของผิวให้กับลูกค้านะลูกนะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราเคลียร์สิวเรียบร้อยแล้วไม่ลืมเลยนะคะ ก็คือเช็ดทำความสะอาดผิว ลดการอักเสบของผิวนะคะ ด้วยน้ำตบผักค่ะ มาร์กลดเชื้อสิวนะคะ ด้วยตัวน้ำโสมแต้มสิว ช่วยลดเชื้อสิวลดการอักเสบของผิวนะคะ ช่วยพวกน้ำเหลืองไม่ดีด้วยนะ แล้วก็ตัวลดรอยแดงของผิวด้วยอะโลเวราเจลเป็นว่านหางจระเข้ลดการแดงแห้งลอกของผิวค่ะ สุดท้ายเลยนะคะ ก็คือมาร์กล้างสารพิษผิวนะคะ ด้วยมาร์กสาหร่ายลดสิวเวอร์ชันพี่กุ้งกดสิวที่พี่กุ้งพูดถึงคือตัวนี้นะลูกนะ จะช่วยสร้างผิวทำให้ผิวแข็งแรงนะคะ แล้วส่วนตัวที่ป้องกันผิวไม่ให้เป็นแผลเป็น และไม่ทิ้งรอยดำจากสิว คือตัวยางลบ พี่วิหยิบมาได้เลยลูก ตัวยางลบตัวนี้จะป้องกันผิวของเราไม่ให้เป็นแผลเป็นและทิ้งรอยดำนะลูกนะ ใช้ทานะคะ เป็นประจำเช้าเย็นนะคะ หลังจากการพอกมาร์กลูกค้าจะไม่ทิ้งรอยแผลเป็นจากสิวนะคะ แล้วเรายังช่วยนะคะ แก้ปัญหาผิวที่เกิดรอยดำจากสิวได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้ไปสเต็ปต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณค่ะ